ผมยัง สวัสดีครับ วันใจชายที่รักช้างครับผม เอฟ ซี ทีมงาน changhai Thailand ทุกท่านครับ ก็ทุกเย็นครับก็ ออกจากโรงก็ดูแลช้างครับแล้วก็จะ ล้างเอ็นโควิด พวกโควิดกันบางบ้างครับนิดๆหน่อยๆด้วยแอลกอฮอล์นะครับ <laughs> นักหมากไม่ได้ครับนักหมากเดี๋ยวดูแลช้างไม่ไหวครับนะครับเพราะว่าบางคืนที่ผ่านมาตอนนี้ ก็มาอยู่หนึ่งเดือนแล้วครับป้องไปประเสริฐแล้วก็ น้องบ้าวครับซักตอนนี้ท่านนับญาติก็คือพี่ชายครับนะครับก็พาพลายอังเปามาอยู่ด้วยตอนนี้ก็ไม้แทง ข้าลั่งครับนะครับตรงเล็บกับลึกประมาณคืบนึงครับ ก็มาอยู่ด้วยแล้วก็ บังมะยางาครับ อ่านราธิวัฒน์ครับ ตอนนี้ก็ พวกเราก็มีความรู้สึกว่า ดีใจครับที่ว่าช้างมีอาการดีขึ้นนะครับอย่างเรื่อยๆครับนะครับ ก็เดี๋ยวสักแป๊บนึงก็ต้องแยกย้ายแล้วครับตอนนี้ก็จัดเวรกัน ดูให้น้ำเกลือลูกพลายครับตอนนี้ครับก็บางเอกก็ดูเฝ้าให้น้ำเกลืออยู่ครับตอนนี้ก็แวบมาแป๊บนึงครับเดี๋ยวกินข้าวครับเราทำกับข้าวกินข้าวกันนะครับ นะครับอยู่ในความใกล้ชิดของคุณหมอครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ อยู่ในความใกล้ชิดของคุณหมอครับแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดกับนะครับ ช้างมีอาการดีขึ้นครับตอนนี้ลูกพลายก็ พ้นขีด อันตรายครับพวกเราก็คิดว่าปลอดภัยแล้วครับนะครับกินได้นะครับลูกพลายนะครับก้อง หลวงพ่อครับแล้วก็ควานก็ ยิ้มหัวเราะได้แล้วครับยิ้มยิ้มหัวเราะได้แล้วครับนะครับ เพราะว่าหม้อผ่าตัดไปก็ที่คอก็ หลังจากผ่าตัดเอาน่องแล้วก็ก้อนเนื้ออะไรที่ว่าเนื้อเสียออกก็หลังงานก็กินได้ครับแล้วก็ไม่คายแล้วก็ไม่ต้องซับยาปัญญาให้แล้วนะครับนะครับ ก็เนี่ยครับปักพวกทีมงานจางครับไม่ว่าจังหวัดไหน นะครับกองภาคใต้ครับมาอยู่กันก็ต้อง อยู่กันดูแลกันครับนะครับนะครับ ก็อบอุ่นครับอบอุ่นนะครับ นี่ก็ ฝ่ายประเสริฐตอนนี้ก็ ยื่นก้อนง่วงก้อนครับเพราะว่า สิ่งที่ผมกังวลก็คือกลัวตกมันครับกลัวตกมันระหว่างการ รักษาอยู่ในการดูแลของหมอนะครับ ก็นักใจเหมือนกันครับให้ช้างอดครับแต่ว่าจำเป็นครับนะครับนะครับเดี๋ยว ระหว่างการรักษาก็คือตกมันแล้วก็พูดตรงๆว่าผมก็ไม่กล้าที่จะเข้า ไป การทำการรักษานะครับบอกว่าเป็นไม่เชื่อใจครับนะครับก็เครียดตอนนี้พูดตรงๆว่าเครียดเรื่องการคุมอาหารครับนะครับ ยาตั้งอยู่ตรงหน้ามากเพียงไหนก็ไม่กล้าให้นะครับไม่กล้าให้นะครับ กลัวครับกลัวจะตกมันแล้วก็ตาก็จะไม่ให้ นะครับอยู่ในระหว่างการรักษานะครับ ครับยามเย็นของพวกเราครับเนี่ยครับก็อยู่ใกล้ชิดกับช้างนะครับตั้งวันตั้งคืนครับ ก่อนนอนก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มครับก่อนจะได้นอนครับตื่นเช้ามาก็หกโมงนะครับต้องตื่นแล้วครับ ทำภารกิจทำโน้นทำนี่ก็เข้าโรงนะครับ แต่ว่านี่ตอนนี้เคสหนักๆก็คืออยู่ที่บางมะยางาครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ยิ้มออกแล้วครับ นะครับ <laughs> โอเคครับยามเย็นของพวกเราครับ วิถีชีวิตช้างใต้ครับเวอร์ชั่น ที่โรงพยาบาลครับ <laughs> สวัสดีครับ